ไปค่ะ คุณผู้ชมถามถึงความแตกต่างกันระหว่างคำศัพท์ภาษาอังกฤษ สาม คำค่ะอาจารย์อดัม คือแปลเป็นไทยเนี่ยซูชิงก็ยังนึกไม่ออกนะคะ มีแต่คำว่าพูดพูดพูดอยู่ในหัว สาม คำนี้ก็คือ speak talk แล้วก็ say ค่ะ สาม คำความแตกต่างกันรวมถึงวิธีการใช้งานด้วยค่ะอาจารย์อดัม
ครับก็มีความหมายคล้คล้ายกันมาก แต่ว่าอาจจะใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะเสริมอีกคำหนึ่งเข้าไปนะครับ คือคำว่า tell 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 นะครับ ที่แปลว่าบอกนะครับ
อืม
เช่น I won't tell anybody about that จะไม่บอกใครเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับ I won't tell anybody about that หรือผันเป็นช่องสองจะเป็น told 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 นะฮะ L D told I told him to be quiet บอกเขาให้เงียบนะครับ I told him to be quiet but he wouldn't be quiet เขาไม่ยอมเงียบนะครับ he wouldn't be quiet อันนี้คือ told นะครับ
อืม
ก็คือบอกนั่นนั่นเองนะครับ บอกให้ทราบหรือว่าอาจจะแปลว่าแจ้งก็ได้ครับ inform อ่ะถ้าเป็น inform อันนี้จะเป็นทางการมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเป็นคำว่า say หรือว่า said นะฮะ
อืม
อันนี้คือพูดเหมือนกันนะครับ พูดออกมาเช่น I say nice things to Suching every week in this program. I say nice things to Suching every week in this program. อาจจะเป็นพูดสิ่งดีบอกสิ่งดีได้ได้เหมือนกันนะครับ กับซูชิงทุกสัปดาห์
คุณฝันเอาใช่ไหมคะ
หรือว่าถ้าเป็น said นะฮะอันนี้จะใช้ในการที่จะอ้างถึงคำพูดคนอื่นนะครับ หรือของตัวเองนะครับที่เราได้กล่าวไว้ก็ได้นะครับ เป็นคำว่ากล่าวไว้ เช่น he said that he didn't like it. He said that he didn't like it เขาบอกว่าหรือว่าเขาพูดว่าหรือเขากล่าวไว้ว่าเขาไม่ชอบนะครับ
อืม
ดังนั้นการที่จะเปรียบเทียบกับคำไทยบางทีมันก็จะยากเพราะว่า
ค่ะ
มัน
ไม่ตรงกันซะทีเดียวค่ะอืม
เหมือน ใช่ครับแต่ว่ามันถ้าเราเราอ้างถึงคำพูดคนอื่นมันมันไม่ได้บอกว่า he spoke นะครับ he spoke จะใช้เวลาที่เราพูดถึงการที่เขาแบบกล่าวสุนทรพจน์ที่งานอะไรสักอย่าง เช่น uh, he spoke at the conference. He spoke at the conference เขากล่าวสุนทรพจน์ที่งานเอ่อการประชุมใหญ่อย่างนี้นะครับ จะเป็น
อืม
the conference. He spoke at the conference แต่ว่าเราสามารถใช้คำว่า spoke
ค่ะ
เวลาที่เราบอกว่าเราพูดกับคนนี้ก็ได้นะครับ I spoke to my friend about the conference. I spoke to my friend about the conference ก็พูดกับเพื่อนเกี่ยวกับงานอ่าการประชุมนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อืม
spoke with ซึ่งใช้กับเอ่อแทนคำว่า talk ได้แต่ว่า talk มันจะเป็นทางการน้อยกว่านะครับ หมายถึงว่ามันจะเหมือนพูดคุยมากกว่าพูดคุยกับเพื่อนนะครับ I talked to my friend about the issue. I talked to my friend about the issue เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับเอ่อ
ค่ะ
แต่ว่ามันมันใช้แทนกันได้นะครับ ถ้าเป็น talk กับ spoke to นะครับ I talked to him, I spoke to him อ่าเพียงแต่ว่า talk to นั่นแหละก็จะเหมือน
อืม
อาจะเป็นทางการน้อยกว่านิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ถามมา สาม นะคะ แล้วก็ให้กลับไป สี่ ค่ะ <laughs> ถึงอาจารย์อดัมจะบอกนะคะว่าบางทีมันมันมีความแตกต่างอยู่จริง แต่หากแปลตรงๆเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงซะทีเดียว ก็ต้องอาศัยวิธีการดูบริบทรอบด้านนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ให้ตัวอย่างไปแล้วค่ะว่า สี่คำที่บอกมานะคะ Tell Speak Say แล้วก็ Talk นะคะ แตกต่างกันอย่างไร แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไงค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ อาจารย์อดัมต้องลองนึกภาพดูค่ะว่า คุณผู้ชมถามมานะคะว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อยู่ๆก็มีฝรั่งมายืนขวางทางอยู่ค่ะ ต้องการจะบอกฝรั่งคนนั้นว่า พอแล้วมันไม่เยอะขนาดนั้นค่ะ <laughs> ขอทางหน่อยค่ะ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงพูดว่า Can you give me room แบบนี้ได้ไหมคะ
ก็พอเข้าใจนะครับ ถ้าเราพูดว่า can you give me some room แต่ some room ในที่นี้หนึ่งไม่ไม่ใช่ห้องนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าพื้นที่นะครับ
อืม